ไม่อันนี้
อ่า
สีคือผมเขียนนี่เลย
อ้าต่อ
แอดมินบัดนี้
อ้าว อืม
FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างครับ
น่า
นี่เขากินน้ำแล้วเนาะ
โอ้
อิ่ม
เรียบร้อยแล้วครับ
อิ่มคักแซ่บแซ่บ
เรียบร้อย น้ำสำลัน
มาตำ แซ่บก็รอกกระเดียแทนบ่ได้กินฮอดจานพุ่นบ่ ตำส้มก็ได้สดน้ำก็เบิดไหม
บ่
โอ้ย
ยัง กินข้าวบ้านอิ่มขอเหล็กเลยเว้ย
โอ้ยยัน
เออ
โอ้ย
บ่มีเวลาว่างแล้ว FC เข้าหลายเนาะ
อืม
แม่เจี๊ยบแล้วบอก
เออ
ขอ
อืม
จักสามตูแตกในหน้าผม
เออ
โอ้
ยังว่า
เออ
ถือใจฉันเนาะบัดนี้เนาะ
เอาอีหยังกว่าคือว่ามือ
ไม่ปลาแหล่แล้วสิมายามดูโพดกันสามตัวแตก
อัน มืออันนั้นไหม คือว่ามีเหตุการณ์อีหยังเกิดขึ้นกว่า
ฮะ
อืม
อันมืออันลอยกระทงไหม
โอ้จังซี่
อืม
อืม
15 ค่ำพอดีเนาะ
เออ
วันเพ็ญเดือน12
อืม
โอ
15 ค่ำ
โอ้้ อืม
อัน ผมนั่งพาใหม่อยู่นี้
วันเพ็ญเดือน 12
เออ
อ่า
เพิ่นสิปล่อยพาเพิ่นมาหายโศกบ่ฮู้แล้ว
โอ
นั่
้
อื
ง
ม
พาใหม่นี่ไกล
เออ
นั่งอยู่นี่นั่งเบิ่งต้นกล้วยอัน9889นี่ล่ะ
อ่า
เออต้นกล้วย 98
เออ
อ่า
งามงามเนาะ
พัด ก็เลยว่าโอ้คือบ่มีโชคมีลาภนำเพิ่นแท้น้อหั่นดอก
อ่า
บ่ฟังให้โชคให้ลาภอีกบ่
อืม
ปู่ย่านี่ซั่นดอก
โอ้
หันหน้าไปหาต้นกล้วย
กล่าวถึงปูถึงยา
แม่น
ปูพญานาคเขาเนี่ย
เจ้าที่เจ้าทานซั่นดอก
อ
อืม
อืมื
ม
ฉันโดนหยังเนาะงูตกเปะลงมาเตะ
โอ้
ตกใจ
เออ
ทันใจเลย
รุนดง งูน้อย
โอ้ที่
เออ
งูน้อยแต่ซ้ำนิ้วมือนี่ล่ะ
โอ
น่า
้
แต่ซ้ำนิ้วมือนี่
เออ
ตกเปะลงมาว่ามันไม่ตก
อ่า
โอ
ที่แรก้ ลูกขึ้นเบิ่งว่า
โอ
งูอีหลี
้ งู
ของแท้เลย
งูน้อย
อืม
งูน้อยแต่ซ้ำนิ้วมือนี่ล่ะ
โอ้
ถ้าคื
โอ้
บตุลุดนี่ล่ะ
เออ โอ้
โอ้ยมันดอก ของแท้ตัวนี้ละเจ้าที่เจ้าทานมาหอดยังเวียนมาตัวนี้
เด้ โอ้มัวแต่ขอปุ๊บก็ได้ปั๊บทันทีเลย
อ่า
ห่วย งูมันจะบ่แม่นเจ็ดบ่ซั่นดอก
โอ้
งูหน่อยดิงูหน่อยดิ
มันน้อยก็71ตัว
โอ้แม่นดิ
อันตีไปว่าเนาะ
เออเออ
อืม
บ้านนี้ผมเลยว่า เขาว่าคันสิให้โชคให้ลาภอีหลีนะ ให้มาเข้าฝันลูกหลานแน่
โอ
อ
คำแรกื
้
ม
มาก
จมค่ำ
เออ
อืม
บ้านนี้เพิ่นมาเข้าฝันอีหลีเด้
โอ้
เอาปากกามา
หัวตัว เฮ้
ขอปากกากับกระดาษจักแผ่นหน่อย
โอ้ยใช่ละ
พอได้
อาจารย์สวัยนั่น
แผ่น
ใช่ละ
ใหญ่ๆซ้ำฝาไว้เขียนน่ะนะ
อ่า อ่า อ่า
โอ้
โอ
ขอกระดาษเลยงวดนี้
้
หุนหวยแล้วขั้นเขียวแล้ว
ขั้น ขั้นมือละ
ว่าสิบ่บอกผู้ใดเด้แต่ว่าหัน
ดิ
ว่าโอ้เสียเก่า
อดบ่ได้ <laughs> อดบ่ได้เห็นทีมงานมา
อืม
ก็เลยว่าเอา
โอ้ อดบ่ได้ก็เลยแบ่งปันให้
ว่าโทษปะโทษ
แบ่งปันหา FC
อืม
โอ้คืนวันลอยกระทงเลยเป็นบ่อีเพิ่นมานี่
มันบ่ได้มา คืนวันลอยกระทงเลย
ปาดโต
15 ค่ำเดือน 11
อืม
10ฮะ
เห็นบ่
วันเพ็ญเดือน12 ตัว
เออมันเป็นเดือน12 แล้วเนาะ
เออ อืม
น้ำไหลนองเต็มตลิ่งคนเดียว
เออ
เอาพี่น้อง
มานี่
อืม
มักเข้าฝัน
ครับผม
ปรากฏว่า
อืม
อยู่ในความฝันหัน
อืม
อืม
กินเลี้ยง
โอ
โอ้โถ้
ว่ามันกินเลี้ยงอยู่เฮียนนี่แหละ
โอ
กินเลี้ยงอีกแล้วพี่น้อง
มากินเลี้ยงอยู่นี่แหละ
้
คนมาหลายหลายเด้
อ่า
อยู่บ้านเฮานี่แหละติ
แม่น
อืม
ผมคันนั่งอยู
อืม
อืม
่จังซี่ละ
มา
บ้านนี้เพิ่นเลยว่า เอาขอสีแดงนำ
หึ
โอ้
ขอสีแดงนำ
มื้อนี้หุนหวยขั้นเขียวเราขอเองเลยมื้อนี้
อืม
น้ำเงินมีบ่
สิเขียนเอาเองพร้อม
สีน้ำเงินมีบ่
เอ้ามีหมดทั้งสามสี
อืม
ออกบ่ล่ะพ่อ
บัดนี้
จัก ออกกระบุเอ้า
เพิ่น
โอ
จัดงาน้เลี้ยงคนมาหลายหลายปรากฏว่า
อ่า
เออ
ฮะ
เพิ่นเลยเอาจานดอกไม้มาให้ผม
โอ
อืม้
มันมีคนผู้หนึ่งเอาจานดอกไม้มาให้
อืม
มันเป็นจังซี่
อืม
สีน้ำเงินบ่นี่
เออ
อืม
ออกว่าล่ะ
เอา
อืม
อันนี้คือจานเด้
เออ
เอาเป็นรูปจันทร์
แม่น
โอ้
มันสิเป็น
อืม
เออคนจานขอบจาน
อ่า
อืม
อ๋อ
อยู่ในนี่สิมีดอกไม้
อ
เออื
มีดอกไม้
ม
อืม
บาดนี้
อ่า
เออ
เพิ่นยกขึ้นมา
อืม
ยกใส่หัวมาให้
อ่ะ
อ่า
ว่าเอาพ่อเพชร
โอ้
เอาโชคมาให้ว่าซั่น
ปาโต
บ่แล้วขนคิงลุก
โอ
เออโอ้โ
้
เอาโชคมาให้
ห
เพิ่นบ่ได้เขียนเด้อันนี้ผมเฮ็ดบ่ได้ผมเลยสิเขียนให้เบิ่ง
โอ
อ่า
้
ตามที่ผมเห็นเด้
โอ
เออ
ตาม้ที่ผมเห็นนี่
อืม
อ่า
มันเป็นจังซี่
อืม
เพิ่นเขียน จังซี่เพิ่นบ่ได้เขียนแต่ว่าเพิ่นหักไม้
อ่า
หักไม้ใส่จานมา
อ
อืม
ื
มัน
ม
เป็นจังซี่ เต็มจานเลยเด้
เต็มเต็มจานเลย
คือผมเขียนนี่แหละ
โอ้
จังซี่ล่ะ
โอ้
อืมอืม
ไม่อันนี้
อ่า
เออ
สีคือผมเขียนนี่เลย
ปาโต
โอ้
สีจังซี่โอ้ยคนคิงลูก
โอ
อื้ ม อืม
<coughs> ว่าสิบ่บอกผู้ใดดอก
เออ
อ่า
แต่ว่ามันก็อดบ่ได้ก็เลยบอก
โอ
อืม
เห็น้ทีมงานมาก็เลยหาเทีย
เออ
อ่า
เพิ่นให้โชคอีหลีเนาะ
เออ
อ่า
อืม
อืม
เบิ่งสีหน้าผู้บอก
อ่า
อืม
ตื่นเต้น
โอ
โอ
เพราะ
ตื่นเต้นเล้
้
ว่า
ย
บัดที่นี่เฮา
อืม
คันแปร มันก็ได้2ตัวตรงๆเลยเด้
อ่า
อืม
แต่คันสิเป็น3ตัวนี่
เออ
มันอาจจะเป็น4ตัว งานบ่ มันอาจจะเป็นที่โต
โอเค
จังใดแล้วบ่รู้แล้วเนี่ย
อาจจะเป็น
<chuckles> เป็นแบบไหน
อ๋อ
เป็นสี่ตัวจังใด
เฮ้ย
ที่โตบ่
เออสี่ตัวจังใดกัน
อ่า
ที่โตมันอาจจะเป็นจานก็คือ7เนาะ
เออโอ้
โอ้
จานก็คือ7
เออ
อ่า
อันนี้0เด้
โอ้
อาจารย์
เออ
นั่นบ่
เออ
อ่า
มันก็เลยสิกลายเป็นเลข4โต
โอ้
นั่นบ่
อื
อืม
อืม
ตามนี้
ม
อืม
อืม
หรือสิดึงไปใช้กันก็อาจจะเป็น712ก็ได้
อ่า
เออเออ
นั่นบ่ เลข3ตัว
อื
เออ
อาจจะเป็น
ม อืม
7 1 2นั่นบ่
เออ
ถ้าจะเป็นเลข2ตัวก็คือ
12กับ70
แม่น มันก็จะเป็น
อื
จังสี่
ม
แม่นบ่
อืม
อ่า
แม่นบ่
เออ
เท่านี้เด้เนาะ
อืม
อื
อืม
โอ
นี่ไม่เป็นสี่เด้
ม
เออ
เออ
อืม
เขียนให้เลย
เออเขียนให้เลย
เอาเขียนให้เลย
มา
ทีมงานเขียนตาไล่พวด
เออ
อ่า
เอาเองก็น่าเพิ่นว่า
แค่นี้
ติโท
มีโอกาสเป็นไปได้บ่
อืม
อืม
แทรกจักหน่อยคือ012
อืม
เป็นไปได้
เออ
เป็นไปได้คือกันว่า 012ครับบ่0
เพราะว่ามันอยู่ในหัน วงกลม
อ่า
กับ7
เออ
อืม
อ
แม่นบ่
เอาแม่นื
ม
มันอาจจะเป็นตัวนี้
อืม
อืม
0นี่มันวะ
เออ
อ่า
เป็น0 0 1 2
อืม
อืม
เจ้า3ตัวแตกสิ
เออ
สามตัวแตกปื
อ ม
บ่
าดติโทคุณ
นั่น
อ
อ๋อ
เอื อ
ม
ม่วนไว้แล้ววานนี่
แม่นแล้วแม่นแล้วบาดนี้
ม่วนอยู่ในจานนี่แหละ
เออ
712 012
เออ เออ
อืม
เออ
7012นี่แค่นี้
เออ มีแค่นั้น
มีแค่นี้
หรืออาจจะเป็น71บ่
เออ
ก็มันก็อยู่ในนี้
ถามเอา
เออมันก็อยู่ในหันแล้วเออ
ถามเอา
ครับเอา
ตัดเอาตัดเอา ตัดเอาตัดเอา
แค่นี้
โอ้ใส่จานมาให้เลยติ
อืม
เออ
งานเพิ่น
อืมเอาโชคมาให้
มี
อืม
เออ
จัดงานเลี้ยงอยู่นี่ล่ะ
อ่า
อืม
คนมาหลายที่ย้อนให้ฟัง
อืม
เออ
อืม
บัดตามความฝันเนาะ
อื
อืม
บัดนี้ผมมานั่งอยู่เทิงโต๊ะสิล่ะ
ม
อืม
อืม
เขาก็เลย มีคนคนหนึ่งมาย่างมา
อืม
เอา ดอกไม้
อื
มาให้ยกมือใส่หัวให้แล้วก็
ม อืม
เอาโชคมาให้พ่อเพชรวางสิ
เออ
เอาโชคมาให้เลยติ
เออเอาโชคมาให้ว่าซั่นนี่ละมีซ้ำนี่ละว่าซั่น
โอ้
อืม
ก็เพิ่นก็ถือจานใบนี้มาอันบ่
เออ
อ่า
มันแต่ว่าอยู่ใต้ตัวเลขนี่มันจะเป็นดอกไม้เด้
โอ
เออ
เป็นดอกไม้
้
ดอกไม้แต่เลี้ยงเป็นตัวเลข
เป็นดอกไม้เป็นเทียนน่ะแต่ว่า
โอ้
โตที่อันที่เห็นเป็น12นี่
อืม
คือเพิ่นสิหัก หักไม้
อ๋อ
อ่ะ
หักไม้ กลมๆไม้กลมๆอาจจะเป็นงาดอกไม้หรือหยังประมาณนี้ล่ะ
เออเออเออ
อืม
อืม
เฮ็ดเป็นตัวเลขไว้
เออเฮ็ดเป็นตัวเลขไว้
โอ
ว่างใส่จานมาเต็มจานสิล่ะ
้ อืม โอ
อื้ ม
แต่มันเป็นสีนี้วะนี่
โอ
มันเป็นสีแด้งเออสีแดงนี่
เออสีแดงๆเนี่ย โอ
อืม้
ครับ
เอาไป
อืม เอา
โอ้โท
อืมเฮ้ยเฮ้ยป้าไปเก็บ
เออ
อ่า
ลอตเตอรี่บ่
เสียงโชค
<laughs> คอย
เ
เออ
กับป้าด้วยพี่น้อง
อา
เอาครับตรวจโชคมันมาลำลำด้วยครับพี่ครับ
เอาโชคมาให้เอาโชคมาให้
โอ้ เอาเฮงเฮงปังปังค่ะ
เป็นเติมแม่
อ่าเอา
อืม
โชคมันละ
โชคหมานสุขทุกคนครับ
เอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
า เฮงปังปังทุก
อืม